สิต่อให้
เอาต่อเบิ่งอัน
ต่อได้บ่นอนเนาะ
ให้ให้อาจารย์ตามต่อให้เลยครับไอ้
จะเอาสิต่อเพลงให้จ้างแต่งเพลงให้
อ่า ต่อเพลงให้อืม
จะคืนให้ให้จ้างตามต่อให้
ผมขึ้นให้อืมกอดกันซะสู กูสิอยู่จังสี
อืม ทำเนี่ย
เอาต่อเบิ่งมาต่อได้บ่วะนี่
ให้อาจารย์ต่อให้
โอ้ยตัวยากอยู่
เออก็ค่อยค่อยคิดไปมัวมาใส่เวลาอาจารย์ต่อครับเออ
ตัวยาก กอดกันซะสู
เออ
อยู่ก
กูสิอยู่
สิอยู่จังสี่
จังสี เออ
เออเข้าท่าเนี่ยเหรอ
เออ
มันเจ็บอีหลี
เออ
เมื่อน้องคนดีจากกัน
โอเค
ทิมอายสันติ ทิมอายให้ได้แค่ฝัน ยังต๊อกมันก็เท่านั้น เธอมันบ่หัวซาใจ จังสิว่า
โอเคครับ
<laughs> ถึงใจ
ทำนองนี้เลย ได้กันเลย
<laughs>
เอาทำนองนี้เลย
โอ้ยยังตอกนี่ครับ
เอาจัดเพลงนี้เลย
เดี๋ยวครับ
รถวันนั้นเขาบอกนะ
หลังจากที่ ขันมดแดงเนี่ยเป็นสภาพนี้ครับนี่ผักกระเดาครับ เอากันเป็นยัง
บ่เป็นเรามาหรอกบ่
สุดยอดเอาเอาเอาโอเคโอเค
ตำก็มี
สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี นันแทสายเจ็ดวันทัวร์ครับ สวัสดีพ่อเจเตี้ย โบกซาว
โอ้โหเก้า
เดี๋ยวพ่อเจเตี้ยที่ ที่ด้วนเอาครับลูกพี่เจ้านี่เนาะด้วนเดนมาฮอตด้วนเอากันครับ
อ่า อ่า
วันนี้มันเยี่ยมหน้าเพิ่นกับยังตอกนะครับเนาะ
อืม
เออ มาเบิ่งปลาครับซาหน้าเพิ่นนี่เบิ่งที่เลยครับ มันจะมี
มันที่บ้านนี่ก่อนบ้านปล่อยเรื่อยเรื่อยเรื่อย
ซ้ำครั้งไว้ตัวนี้
งุ่มเลย
โอ้
งุ่ม ที่เครื่องเปียไว้เลย
ตายเลย มาวัดมึง เสียปลาอยู่
ว้ายเป้าไรหนึ่ง
เนี่ยออกเรา เตี้ย
วานเลย วานเลย
มันเตี้ยออกปลาครับผมจะออกเราฮะ
วานจะจับตีนเหี้ยไว้เด้อ
ต้องว่าเราว่า
เอออย่าไปซับที่เงี้ยไว้คือบ่เปลี่ยน
อืม
อยากถามว่าเออมันเป็นปลาเราปล่อยปลายังเนี่ย
บ่ได้ปล่อยหรอกวานโนด
โอ้ยปล่อยแต่ไปเพี้ยนนี่ซื้อมันปลาดุก
ใส่เรื่องนี้
เออ
ปล่อยไปเลย
เออ
เออ
แก้ทวงมันมึง
เลือกอยู่นี่
เอาสิคือบ่จับไว้
เลือกอยู่ไม่คว้าอยู่ผู้จับส่วนไว้เนี่ย
เนี่ย เออ
ให้มันลงงุ่มรอด
อยากยังตอกอีกบ้านนี่
เอาห้องเป็นพร้อมยังไงครับ
เออ
เลือกอยู่บ่นี่
พวกบุ่ง ให้มันลงน้ำก่อน
เลือกอยู่บ่นี่ ฮะ
บ่เอาเสือก
น้ำก็แดงบ่บกเลย
เสือกมาผูกเว้ย
ย่ำแดงสีเลยครับ
ไหนๆก็คือว่ากูสิว่า
น้ำย่ำแดงสีเข้ม
ไหนๆกูว่าสิมาลงอยู่แล้วกูก็ต้องลงอยู่ดี
อ่าตาหน่อยมันดึกมันบ่อยู่นี่
ว้าย
จังพวกเราก็ต้องยังเบิ่งแล้วเฮีย
บ่บกเลยย่ำแดงนั่น
ว่าจะมาตัวจะมาตัว
พระด้านนี้เลี้ยงไก่พระด้านนี้เลี้ยง
บ่กันเอาเว้ยเนาะ
มัน
บ่บก
ซาซ้ำ
พี่
เชื่อนี่
มาเอายังบกเข่งก็เลย
บ่บกเชื่อนี่
เออ
บ่บกก็เชื่อน้ำ
อ่าครับคุณลุงครับ
สองปีละ
เดี๋ยวปลาไปก่อยครับพี่น้องครับ
ตัวยากแท้
ไปด้วยนี่มันยังอยู่นี่ นี่ตั้งไว้ตรงนี้
แกว่าคงเงินฟ้าคุยยังคุยเขาไปเนี่ย
เออ เออโอ้ มาตายเรื่องทิพกู เส้นเสืออยู่หรอก
เว้ย
ลงไป
อู้
จะได้ จะได้
ยังยังไม่ถึง อ๋อ
เฮ้ยน้ำเลิกคุณว่า บกกันเร็วนะเรื่อง
โอ้ยพวกนี้ก็พอได้ยิน
โอ้ปะคอพุ่น
โอ้ ทั้งทั้งไว้ตัวนี้
อู้ชาติยังไม่จะตาย กูกล้ามุดเด้อ
น้ำไปเลย น้ำไปเลย
พวกคุณบ้านบ้านอยู่บ่ได้กูมีไงเว้ย
จับจอบ
เดี๋ยวเราเราสิมองมอง ไอ้ ยางนอกรถลง
เนื้อปลาเนี่ยเนาะ
เออมันอยู่นี่
ไปนี่โบกนะย่างรถเลยนะ
หมุดจกเบิ่งหมุดจกเบิ่ง
ว้ายกูก็ตายคนเดียวแค่นี้กูก็แค่แม่เลย
บ่ปลาแค่นี้โบกรถนะย่างรถนั่น
ก็ข่อยข่อยหมดเนี่ย
โอ้ยคันนั้นประคองพุ่งออกวัด ปลายังก็บ่อยู่เลยคัน
รู้ โอ้ยคำบ่ได้พูดมันตายหรอกเว้ย
โอ้ยน้ำยามห่อนก็บ่ปากก็บ่คันสิมุดให้อยู่
เนี่ยเดี๋ยวดอกอยู่ตัวนี้หอย
มุดก็แม่นอยู่
หมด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 
ปล่อยที่สิแข็งตาย
โอ้ยตัวเครื่องให้นี่ ไม่รับทงเงิน ไอ้ไว้ดังไฟให้นี่ นี่มันเป็นเตือนอยู่ไม่ที่
หมดจกก็บ่หมด
เอาไหนได้เอามาลุ้นกันครับมาลุ้นกันมาไกลฮะมาเยอะมาเยอะ ยังต๊อกครับหนาวหนาวครับพี่น้องครับ
บ่ได้ก็ บ่ได้ก็บ่
บรรยากาศสิบหกองศาเซลเซียส
บ่ได้ บ่ได้ก็บ่กินหุ่นตัว
เนี่ย
ถือ
นะครับปลาขาวปลาขาวครับพี่น้องครับ ปลาขาวเนี่ยบ่ได้ปล่อยนี่มาเองนี่ธรรมชาติบ่นี่ นี่แหละก้อยเสียบนี่ ปิ้งก็เสียบนี่
ตั้งแต่ ตั้งแต่ปลาเค็งกันยังขา
เออ
คันว่ามันปล่อยปลาตะเพียนมาหันไปยังสิบ่ขา
ทางมาทางมา นี่ครับปลาขาวบานเฮาครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวถุงเนี่ย
นี่ครับ ปลาขาวปลาขาวครับมันเป็นปลาตะเพียนนะครับปลาขาวหน่อยเนาะ ปลาขาวหน่อย ก้อยเสียบครับพี่น้อง
บ้านนี้บ่รู้ก็สิซื้อหนึงมันก็บ้านงูมีที่
นี่ ครับได้นะครับเอาไปก่อยกินแล้ว
แก่บ่ได้
ยังไงละ
เพื่อฟังเพื่อฟัง
อ่างูมาวันต้อมต้อมขึ้น ก็ความรู้นี่ฟังคนเนี่ย
หนาวที่เดี๋ยวมันจะงุ่มอะไรดิ
ไปลงน้ำนี่แหลมมานะ
เดี๋ยวไปก้อยครับ แน่โดดออกเลย
โอ้ยน้อยกว่าเหียเลย นี่โชว์เดียวนี่ยังปลาน้อยกว่าเหีย
พี่ใส่คือโอ้
ประมาณไหน
แปลมาให้คือผู้บาทเนาะ
โอ้นี่มันหวานๆนี่ก็ใส่มัน
ต้องท่วมเช้าเขาบุงให้มันเนี่ยเช้าบุงให้ฟังให้มันเนี่ย ไป
ไปอย่างไปบ่ค่อยไงวะ ไปทีเนี่ย
แต่บ่ค่อยยัง ตามตึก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 
เออ อ่ามันลุ้นกันครับพี่น้องครับโอ้ลมแห้งจังเลยครับพี่น้องครับ มาอีกวะเอาพ่อได้ก้อยนึงนี่ครับเอาหลายหรอก เราจะไปที่นี่ได้เยอะได้เยอะได้เยอะเออ นี่แต่ปลาเข้าไอ้ต่อย มา
คันว่าปลาลายหันถือถือ
ตายเนี่ยเว้ย
ตัวเดียววะ ตัวเดียวดิ ตัวเดียว
เอาว่า ปลาตัวน้อยก็แห้เดียวนี่ขนาดว่าแห้
บักแพ้ บ้าน ที่บ้านหาบ้านหกผมบอกพ่อสีมีเนาะ
อืม
อันนี้อันนี้ ไก่ที่พ่อได้ก้อยละ
บ้านนี่วาง บ้านเพื่อฟังหุ้มเบาอย่างว่า โอ้ยผู้บางคนบ้านแหง
เอามันไป
เออเนี่ย
นั่นละ
ลองมึงบัน
มีมาฟังอ่ะนะป่า
อืม มาหน้าของเยเตียครับวันนี้ เอาปลาหน้าของเยเตียไปก้อย มาครับมาครับมาแล้วครับเบิ่งกันเบิ่งกัน
มึงมึงย้ายอยู่มาเศร้านี่
หลังจากที่เขา ตึกย่างตอกตึกอันนี้ครับมาขันหมดแดงครับพี่น้องครับนี่ครับ ฟักนะครับนะ
ตายวะ
ลองเอาใช่ทางนี้ใส่ นี่นี่พันยังไง เห็นไปกองมาเลยนี่ นี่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 มาไกลๆนี่ นี่
นี่เนี่ยตัวนี้ก้อนนี่
เอานี่นะ
เดี๋ยว
ตัวมันสิแตกมันสิกวางยากที่บาท
เออที่ละห่างใจเย็น
ขันหมดแดงครับพี่น้องครับ วิธีอีสานบ้านเฮาครับพี่น้อง
ที่ละห่าง
ขันให้มันขาวจากภาคเลย เปลี่ยนอันตันเลยเนาะเอ้ย ขันแล้วเอ้ยขาดแบบนี้ เออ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  เออเออ มาขันก่อนบ่ให้มันตายก่อนบ่
ขัด ขันแล้วเนาะ
ขันให้มันตายซะก่อนมันตาย
บ่ให้มันกัดก่อนยังขันมัน
มันกัดอยู่หั่นละ
ให้มันกัดอัน
โอ้ให้มันกัดอันให้มันขาวๆ
เออให้มันกัดกัดปลาก่อน
ให้มันเหนียวใส่เนาะ
อืมให้มันเหี่ยวก่อนฮอดจึงขัน บัดนี้ปั้นน้ำออกเทื่อเดียวเลย
เฮ้ยแจ๋ว โอ้ห่างไงครับบัดนี้ เฮ้ยมันอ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 ัน ฮึดฮึด ฮึดฮึด
ไข่กูนี่แม่
ใครอยู่วะยามนี่
โอ้ใครเตรียมหมอเลย
อู้ใครอีกเดี๋ยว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 
โอ้โห
อู้
โอ้ คู่ทีมซ้ำมาเนี่ย
มาอีกมาอีกมาอีก
เดี๋ยวเพราะมันสิสมเกินครับ
เดี๋ยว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 
มันสิ
แต่ใครได้เห็นเมียนไม่ค่อยมีหรอกกัน
เออ ก็แม่นอยู่แต่ว่ามันสิสมเกิน ถ้าแม่ลงง่ายมันสิสมเกิน
นี่ ใครพอใครก็ดี
อืม
อืม
ว่าใครเงี้ยวะเนี่ยตัวนั้นมันตรงเลยมั้ย
โอ้
ที่ได้ใครไหม
เดี๋ยวส่งให้อยู่
สันสันสันเอาใครแล้วก็แล้วก็ปล่อยมันไต่ออกแล้วเหมือนนะ
ถ้าเราใครมันเหรอ เออ
ไอ้มันใหญ่มันเอาไข่มันโอ้โหเนี่ย
สั่งใครเสียเลย
ไข่ต้มมึงนี่เนาะ เป็นไข่
ไม่
เออ
ไปข้าวกับตักเลย บ่ตายหรอกยังตอกไอ้สุกซ้ำกันก็ปลาน่ะละ
เออ หัดทานครับโอ้ไหนมาได้ไข่นะพี่น้องครับไข่สาไข่สาเนาะ
ไข่ก็ได้ โอ้มันจะไข่ครับ
นี่ครับ นี่ครับ
ระวังเฮีย
เดี๋ยวครับดู
มันก็เย่าเนาะ
เว้ยเดี๋ยว ฟัดขึ้นให้มีแต่ไข่ขาวจะปวด
ใช่
นี่ อยู่ในหมอย
เออ
ฟัดขึ้นมีแต่ไข่ครับ มีแต่ไข่หมูแดงครับ
โอ้บอกท่านขายคำเนาะ ไข่นี่แม่เดินเต้นมาเยอะเลย
โอ้ยไข่ดีฝุ่นอ่ะ มีแต่ไข่มัน
เออสูตรเด็ด
แต่แต่แม่มันอันอยู่ในนี่ก็ กินได้บุ้ยสิบุ้ยสมตาย
เอาขนาดมันออกมันสมอยู่วะ
ขั้นเดี๋ยว ต้องขั้นออกอยู่เดี๋ยว
อืม
ขั้นอันบ่สุกได้ป่ะ <laughs>
ตันออกตันออก
ขันขันเลยเลย
ขัดเหรอครับ เออมึงปลดบัวแดงออกกูน้ำแน่ที่หัว
มันก็ยังโอ้ย
กูกับปลานี่สมทำกันให้เยอะ
กันออก
ขันเนาะ
ขัดออกแค่
ใจเขาที่เสือผามันประยัด
เขาอยู่เจ็บพร้อม ปล่อยไก่ชนเอา
เออเขาจากผากเลย
ชมอยู่ว่าล่ะ เป็นเป็นหัว
เออเดี๋ยวก่อนมึงก็จะสมอยู่บ่ มึงก็มึงยืนได้มึงกับกูเนี่ย ยอมกูบ่ มึงสิสมก็ป่า ว้า
เด็กก่อนครับเด็กก่อน นะขั้นขั้นครับเออสุดยอดอย่างนั้นตันเลย มาทานสูตรย่างเตากับก้อยปลา ก้อยปลาว่าจะเอาหมดแดงกับพอไข่ทำสุดยอด มาทาน นะรอส้มกันไปปรุงต่อไปนะครับเนาะ ตอนนี้มันหมดแดงขึ้นเพิ่นหมดอ่ะ
เออ บ่ต่างหรอกกูกับปลาสู้ความกันนี่ล่ะ
เออ นะ
ชมอยู่
แกดินมั้ง
เดี๋ยวก่อนนะ ปัดหน้าบอกมึงก่อน
บรรยากาศนะครับให้กินแบบอีสานบ้านเฮาครับพี่น้องครับผมยังไรครับ ชีวิต คนเฮานะครับ เป็นเรื่องแรกครับบรรยากาศ
เนี่ยใจแค่ก็ให้ พูดอยู่ ว่า
ใช่ไหม
ไม่เห็นยังมา
ทักทายกันดี
ว่า
คนไม่เคยจักกันเถอะ เออเอาให้เอาก้อยปลามาสู่หมูกินเป็นอย่างนี้
โมโหจักกันมาโดนเดี๋ยวละ
ตัวละ
นะ
โมโหจักกันมาโดนเดี๋ยวละ
มาจักกันเหรอ
ผู้นึงชิมไปผู้นึง ปล่อยผู้นึงชิม
ว่าเป็นมะเร็ง
แต่ก็
ไม่ได้เนี่ย
ไอ้น้องกันคือเก่า
เออ
ยังหักกันคือเก่า
หากันกอดกันนี่ที่เหรอหากันเออมาหากัน
โอ้ยสวัสดี เอฟ ซี ครับผม
เออ วันนี้ครับตามตรงตูมาครับตามทำตรงนะครับตั้งจากไทยมีแล้ว
ยังต่อครับ
กลับมาหาหลวงพี่โอ้ยสูบยาทวนทวนออกสักก่อน
นั่นเห็นไหม
ครับ
ไปยัง
มาเยี่ยมมายามทีมเก่าวันนี้จะแวะมาหาหลวงพี่เจ้านี่
มาเยี่ยมมายามสุ่มครับกับเปลี่ยนไปหลายวันนี้พี่น้อง
เออ วันนี้ก็ มาหาหลวงพี่
ครับผม
หลวงพี่กำลังเดินทางจากอุบล เลยว่าขึ้นหอดเซียวคนเลยมาหากัน มาถึงกระสอบ
เดิน เดินทางมาจากกรุงเทพครับผมแล้วก็มาถ่าย เอ็ม วี สาม เอ็ม วี รวดก็สามเพลงรวดนะครับ
ไทยอยู่ใส่บุญทลิก
ถ่ายอยู่บุญทลิกบ้านเฮาพอดีก็เลยแวะมาเยี่ยมแม่ผมแล้วก็ก็
บาด เออแวะมาเยี่ยมยาม
สิมาเฮ็ดสิ่งที่ผมอยากเฮ็ดนะครับผมสิ่งที่
เออ
เอฟ ซี อยากให้ผมเฮ็ดนะครับผมก็อยากเฮ็ดนะครับ
เออ
คือการ ขอเข้ามานะครับขอเข้ามาโดยที่ว่า
เออ
ต้องต้องเฮ็ดนะครับอหย่างผมก็เออผมก็สิยอมรับผิดไปนะครับ
เออ
แต่ว่าผมก็สิไปตามทางของผมนะครับก็คือว่าผมก็มีงานนะครับก็
เออ เห็นงานต่อ
งาน เป็นหลักเป็นแหล่งคือเก่าล่ะครับ
อืม
แต่เฮ็ดเดินทางสายเก่าครับผมนะครับฝากเอฟ
ว่างๆก็
ซี ติดตาม ทาง แก๊งลอยซี่นะครับเอ่อหรือลอยซี่เรคคอร์ดนะครับผม
เออ มีโอกาสก็จะแวะมา
ครับมีโอกาสก็มีงานทาง
<coughs> แวะมาเยี่ยมยาม
อ้ายปูมีงานก็เอิ้นผมได้คือเก่าครับนะครับอ้ายตอนนี้มีงานก็เอิ้นผมได้
เออโทษกันคือเก่า คือเก่าคือเก่าหักแพงกันคือเก่าละ
คือว่า ครับผม ครับผมฮักแพงกันคืออ้ายคือไซเก่า
ยังตอกกันขึ้นหัวได้ยังตอกเลย
แม่นครับ
ครับที่นอดคือเก่าครับนี่ครับลุงลุงอดีตลุง
ผมผมอยากให้ ผมผมอยากให้
<laughs> อดีตวะ
อดีตลุงครับอดีตลุงนะครับ
อดีตตรงเลย
บ่จะอดีตเลยหยังก็สร้างแต่ว่าผมก็อยากอยากให้อาจารย์มาแต่งเพลงให้ผม
โอ้ เสียงห้องเพียงเขาเนี่ย
แม่น
เดี๋ยวเบิ้งลงมาบนออกอัลบั้มสองอัลบั้มมาเลย
ครับครับแต่มันอยู่ครับ
ผม
ว่าจะใส่ห่าง
ใส่ใส่สุดอันมาล่ำเลย
ผมเออ
ใส่จุ่มหมอลำฟ้อนกันกันละเนี่ยเจ้าเฮ็ดได้จังใด
เออ ตอน แม่น เอาเถาะแต่จากไหนผมจากไหนอันก็เฮ็ดไปแล้วล่ะ
เดี๋ยวมาหาเซี่ยวครับผม
หาเสียวหาเสียว
เซี่ยวเซี่ยวกันครับ
หาเสียวหาเสียว
เซี่ยวโทษครับอันนี้
ตะกี้
เอฟซี
ผมเซี่ยวกันเรียบร้อยครับนี่ว่า
ตะกี้ก็กินอยู่อย่างนั้นเนาะเออ
แล้วก็กินเขานี่ครับฝากท้องนี่แหละ
เออ
เอฟซี
ตำเนียนหลังหนึ่งนะครับนี่ครับ
เขาก็ถามอยู่ว่าเออเพลงสามของไหนเออก็รออาจารย์มาแต่งเพลงให้อยู่เพลงสาม
เออ เออเอาเอานี่นะ
ได้
มา
ครับ
ได้แค่สองเพลง
ไหวไหวเท่าพ่อน้ำครับแล้วก็ไหวไหวอ้าย
เออเออ
แต่ก็ยังคือเก่าครับ
น้ำ
เดี๋ยวมันถูกรักก็ทำมาหากินเข้าไปคือเก่า
ครับผม
นะครับเดี๋ยวครับเอามาฝาก
ที่ว่ามาจากกรุงเทพก็ <laughs> เงินอ้ายนะครับนะครับ
เออ
เอ่ออ้ายทิ้งไว้ให้
ค่อยค่อยได้ใส่
เออพอได้ใส่ก็เดี๋ยวมาอยู่ครับนะครับ
เออโอเคเนาะอ่ะ
แต่ว่าเรายากับบ่ไกลแล้วนะครับผม
เออฝากเป็นกำลังใจนะครับให้ต่อมวังดูยังต๊อกนะครับกับ
ครับเป็นกำลังใจ
ครับผม
ทีมงาน
ผม
ฝากนี่นะครับ
ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะอ่ะ
ครับผม
คลิปนี้ซ้ำนี้นะครับพี่น้องครับ
นี่ละอาจารย์อัน
ครับผมสวัสดีครับ
เออ
เพิ่นว่าสิแต่งเพลงผมเพิ่นแต่งให้เพิ่นแต่งเพลงให้
เออโอเคโอเค
ฝากฝากไอเอฟ
โอเคโอเค
ซี ทุกคนครับ
เออโอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับผม
เนี่ยเรามาก้อยปาน
แล้วเหรอครับ
แล้วมาเบิ้งหน้าตาเป็นไงมาเบิ้งเบิ้ง
ไปแม่อันยังโท
เนี่ยเนี่ย
จ่าโทนเออ
ไว้ไว้ก่อนไว้ก่อน
<laughs> มีหวันยัง
จ่าโทน
มีหวันยังโทษมาอยู่นี่
เอา
โอ
เปลี่ยนเป็น้ยังโทษทำมาแล้วจะเงินไง
เออ
เอา คันว่าเออโทนมิวสิกว่าท่านเออเขาบ่ค่อยคล่องตัว
เออ โอเค
เออเอายังโทนเออไก่ยังตอกซะดีเออ เพราะว่าเออไปใส่กับไปน้ำกันตลอดเออ
อ่ะมาครับ หลังจากที่เราขันมดแดงแล้วมาเบิ่งหน้าตากันปรุงแบบไรมันจะเป็นรสสีแบบใดเป็นตะกินบ่
ครับผม
อ่าเนาะอ่ะ
แม่นครับอืม